ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ น้องพลอยนะคะก็จะมารีวิววัดหลวงปู่กล้วยที่เห็นอยู่นี้พระสีขาวๆคือพระอะไรนะแม่
พระพุทธรูปค่ะ พระใหญ่
พระใหญ่โอ้ดูใหญ่มากถ้าเราอยากดูกันต้องมาดูฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้ดู พระใหญ่ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาดีกว่า
เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารปลากัน
ทางให้อาหารปลาอยู่ฝั่งนี้ แม่ดูแผนที่สิ
อันนี้เป็นแผนที่รอบวัดนะคะ
โหรอบวัดนี้ใหญ่มาก มีตรงนี้ด้วยนะ คือตรงอะไรเนี่ย นี่คือตรงที่เราเคยไป
อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างหลังจะมีปลาหรือเปล่าแต่ว่าเราพอจะหนูไม่ได้ปลาซะหน่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องพลอยจะมาให้อาหารปลากันนะคะที่เห็นสภาพอยู่แบบนี้คือเหือแตกนะคะ ดูน้ำสิคะเพื่อนๆ มาให้อาหารปลากันดีกว่า
ให้อาหารปลาแต่คนกินด้วย
มาลองดูกันนะคะ คุณแม่จับกล้องไปที่น้ำเถอะ เอาไปกล้อง เฮ้ยอย่าซูมดูสิ ไม่ได้เหรอคะ เมื่อกี้น้องพลอยไปถ่ายคลิปตรงนู้นนะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ
แล้วเราจะไปไหนต่อคะ
ไปทางนู้นค่ะแต่ตรงนี้ เขาก่อสร้างอะไรอยู่น้องพลอยลืม
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม แต่ดูตรงนี้สิ แต่เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อน เพื่อนๆดูตรงนี้สิ อันนี้คือตรงที่เราถ่ายคลิปเมื่อกี้เราจะเดินไปตรงนั้นกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวพญานาคของปลอมอยู่ตรงนั้นน่ะตามมาเลย
เบาๆเบาๆ
สวัสดีค่ะเปิดคลิปยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมารีวิวคลิปที่เกี่ยวกับหลวงปู่กล้วยกัน แต่ เดินมาเพื่อนๆครับวันนี้น้องพลอยมาดูหลวงปู่กล้วยแต่เพื่อนๆตามมาดูตรงนี้สิ เมื่อกี้น้องพลอยก็ถ่ายไปแล้วนิดนึงมาดูตรงนี้แล้วเพื่อนๆ นี่มันตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เพื่อนๆดูตัวนี้ซะก่อน นี่โดเรมอนตัวนี้น้องพลอยไม่รู้ว่าตัวอะไร นี่นะ ตัวนี้มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์สีแดงมิกกี้เมาส์สีชมพู
มินนี่สิคะ
มินนี่ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆตามมาเลย
มีเสียงจักรจั่นด้วย มีเสียงจักรจั่นด้วย สวัสดีค่ะก่อนลูกไหว้พระค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้คือกำลังจะสร้างใหม่นะคะ พี่พลอยเข้าไปไม่ได้นะลูกดูแต่รอบนอกได้
ทำไมอะคะ
นั่นไงกำลังสร้างอยู่สร้างยังไม่เสร็จลูก ตัวนี้ มีสิงโตด้วย
สิงโตอยู่ตรงนั้นอาจจะถ่ายไม่เห็นนะ
จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือกำลังจะ สร้างใหม่นะคะ จะเป็นศาลาอยู่ริมน้ำอยู่ตรงโน้น มังกรเหรอ ตรงนี้นะคะ โอเค มาแล้ว
โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องพลอยจะมา
เสียงดังๆหน่อยสิคะ ไม่ได้ยินค่ะ
หันมาทางนี้ได้ไหม
โอเคค่ะ
พลอยก็จะมาทำคลิป สิ่งข้อที่เกี่ยวกับวัดหลวงปู่กล้วยค่ะแต่เพื่อนๆดูตรงนั้นสิ มันมองดูหน้า ไปกันดีกว่า สวัสดี ขอเดินเข้าไปได้ไหม เมื่อสวัสดี โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน ฝนก็ตกแล้วเราต้องรีบถ่าย ร้อนมาก เดินกลับมาสิ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถเราใช่ไหมแม่
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่รถบ๊ายบาย ปิดแล้ว โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน ฝนก็ตกแล้วเราต้องรีบถ่าย สวยมาก เดินกลับมาสิ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถเราใช่ไหมแม่
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่รถแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับวัดหลวงปู่กล้วยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้อำพลอยทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างคอมเมนต์นะคะ น้องพลอยขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย